เลยตุ่มเลยบานนี่เลยตุ่มเลยบานเลยตุ่มเลยบาน ไม่มีขอบเขตสิ เพราะว่านิสัยมันคอยจะแค่นี้แค่นั้นอยู่แล้วไงลูกจำกัดจำเกียร์ คับแคบเลย
Limited,
เลยตุ่มเลยบานดิ
narrow, so beyond narrow, wide,
ไม่มีขอบเขตลูก
limit,
ไม่มีขอบเขต มหากรุณาคือสิ่งที่ไม่มีขอบเขต มหากรุณาคือสิ่งที่ไม่มีเส้นแบ่ง
Great compassion.
มหากรุณาเนี่ยมันไม่มีเส้นแบ่งลูกไม่มีขอบเขตจึงเรียกว่ามหากรุณา เลยตุมเลยบาน
Beyond closing and blooming.
ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นนี่ลูกไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Go on beyond all boundaries, no limitation.
เปิดกว้างๆไปทุกสิ่งอย่างให้มันยิ่งกว่าดอกบัวบานนี่
Open widely,
เลยตุมเลยบาน
beyond closing and blooming.
มันไม่ได้มีแค่มนุษย์ภูมิเดียวในโลก
Not only
มนุษย์อีกตั้ง31ชั้นภูมิ
other
รวมแล้วก็32ชั้นภูมิ
altogether it is 32.
จะพอไหมอยู่แค่มนุษย์เนี่ยมนุษย์แค่นิดเดียว
Focus only
ต่อให้เยอะขนาดไหนก็แค่ภูมิเดียว
no matter how many
นั้นสังสารวัฏเนี่ยมันมากมายมหาศาล
are
นั้นมหากรุณาเนี่ยจะแค่อะไรไม่ได้ลูกไม่มีขอบเขตไปสิ ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไปสิ ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
Grasping, not grasping, not grasping.
เอาแล้วไม่เอาแล้วมันก็จะอยู่แค่นั่นแหละแค่เอาแค่ไม่เอามันยังแค่อยู่ลูก
Grasping.
มันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไป
Beyond
ไม่มีขอบเขตไป ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Go on beyond all boundaries.
พร้อมกันไปลูก
With everything.
โลกธาตุสังสารวัฏทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไป
Everything.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละ
Grasping, not
หมดเอาหมดไม่เอา จะกลายเป็นนิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่างไปเอง จะกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเองมันจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยไปเอง
Release, relax for everything for one another.
จะแค่ภูมิหนึ่งภูมิใดไม่ได้ลูกสังสารวัฏมันเยอะ จะโปรดหมดไหมแค่ภูมิหนึ่งภูมิใดเนี่ยมนุษย์แค่มนุษย์ เทวดาแค่เทวดาพรหมแค่พรหม
If Devas focus only
ไปภูมิแค่ไปภูมิเนี่ยมันจะโปรดหมดไหมถ้าแค่อยู่เนี่ย
only Brahman,
ดังนั้นจิตเนี่ยอย่าไปล็อกลูกอย่าไปล็อกอยู่แค่จิตอย่าไปบล็อกอยู่แค่จิตสิ สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
It is nothing without limit.
แคบทำไม
Don't be limited.
เปิดก็ยิ่งกว่าเปิดไป
You can be
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละดีนะ ยิ่งกว่าติดยิ่งกว่าหลุดดีนะ
That is do not limit.
ไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละลูก
Mai, both mai and
ตัดทั้งตัวตัดตัดทั้งตัวไม่ตัดนั่นแหละเนื้อหาตรัสรู้ล่ะ
That is the essence
อะไรๆก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันน่ะตรัสรู้ช่วยไปด้วยตัดช่วยไปด้วยลูก
Forward
อย่าแค่ดู อย่าแค่ดูอย่าแค่สิ่งถูกดู อย่าแค่เห็นอย่าแค่สิ่งถูกเห็น
Knowing, seeing.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันด้วยเรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปด้วย
Seeing, mai, both mai.
มันจะได้ไม่มัวแต่แค่ลูก
With
แล้วก็พร้อมกันไป
everything.
และยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไปเลยลูกทุกอย่าง ไม่เอาก็ยิ่งกว่าตัวไม่เอาไปสิไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Grasping, not grasping.
เอาแล้วมันติดกับทันทีสังสวัสดเนี่ย รูปเอารูปเสียงเอาเสียงกลิ่นเอากลิ่นรสเอารสมันติดกับทันที
Seeing
ดูเอาดูรู้เอารู้เห็นเอาเห็นแล้วมันติดกับทันทีลูกเป็นภพเป็นภูมิทันที มันจะช้าชั่วกันชั่วกลับเลยทันที จะตรัสรู้ทันกันไหม ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
From not grasping to grasping,
ดั้งเดิมแท้ของเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยดั้งเดิมแท้ของสัจธรรมเนี่ย มันไม่มีนะทั้งเอาไม่เอาลูก มันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา มันไม่มีติดมันไม่มีหลุดกับใคร
Grasping, not
ดั้งเดิมแท้ของสัจธรรมเนี่ยดั้งเดิมแท้ที่โดยนิพพานอยู่แล้วเนี่ย มันไม่มีติดไม่มีหลุดกับอะไรเลย ดังนั้นก็ดีๆ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันดีๆแล้วมันจะไม่ใช่อะไรในติดในหลุดไปเองนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเอง ติดหลุดเนี่ยยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่
Still are still there.
เห็นว่าแม้เห็นว่ามันไม่มีอะไรแต่มันก็มี แม้แต่ในอากาศก็มีลูก สังสารวัฏกับภูมิที่มันซ้อนอยู่เนี่ย กี่ชั้นกี่ภูมิกับภูมิในอากาศเนี่ยกี่ชั้นกี่ภูมิ พรหมโลกกี่ชั้นเทวดากี่ชั้น ไอ้ภูมิชั้นกลางก็ตั้งกี่ชั้นมันก็ซ้อนกันหมด เพียงแค่ตามองเห็นบ้างมองไม่เห็นบ้างเท่านั้นเอง ถ้าจิ้งจ้องต้องตั้งเยอะตามก็จะหยาบหน่อย ฉะนั้นก็ต้องถอย กลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันสละมันทั้งสละทั้งไม่สละไปด้วยกัน มันคลายจากตัวจิ้งจ้องต้องตั้งเป็นระยะระยะ จากถูกก็จะใสกันเอง ดังนั้นกับสังสารวัฏเนี่ยการตรัสรู้ช่วยเนี่ยมันไม่ใช่การเกี่ยวข้องลูก ดับล้างรวดเดียว ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันรวดเดียวเลยทุกอย่างรวดดับล้างรวดเดียว เปิดหูเปิดตาไว้ เปิดไปแบบไม่เอาเปิดนั่นแหละเปิดไปแบบไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละเรียกว่าเปิดไม่เอาเปิด ให้เปิดนะ มันจะได้พร้อมกันไป ถ้ามีเนื้อหาตัดอยู่บ้างแล้วเนี่ยมันจะได้พร้อมกันไปภายนอกภายในมันจะได้มีผลไปด้วยกัน ตัดและตัดช่วยตัดและตัดช่วยจบและจบช่วยจบและจบช่วย คลายและคลายช่วยหลุดและหลุดช่วยมันจะได้มีผลไปด้วยกัน ทุกอย่างไปด้วยกันลูก มันจะได้ล้างคตินิยม คตินิยมเนี่ยมันทำให้คับแคบรู้ไหม ยิ่งมีพื้นฐานของการเสียสละมาอยู่แล้วนี่ยิ่งดีเลย เพราะการเสียสละเนี่ยมันไม่จมปักอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ให้แล้วแล้วไปมันก็หลุดพ้นในการให้ไปด้วยยิ่งดี นั้นแต่นั้นก็แค่ต่อยอดมหากรุณาเท่านั้นเองก็ทุกอย่าง สละมันแม้กระทั่งตัวสละเอง ทุกอย่างเลยลูกไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ต่อยอดโดยมหากรุณาไปเลย ทุกอย่าง ตัวโย ต่อยอดไปเลยลูก ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่มีขอบเขตไปเลย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลย เสียสละนั้นมันดีอยู่แล้ว
Giving is good
เหลือแค่ต่อยอดมหากรุณาเท่านั้นแหละ
upgrade
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ไม่ใช่สติเอาสติไม่ใช่สมาธิเอาสมาธินะไม่ใช่ระบบภพภูมิ
or anything.
เนื้อหาตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏเนี่ยไม่ใช่เป็นระบบเอานะไม่ใช่ทำเอาทำ
About grasping
ไม่ใช่ระบบภพภูมิมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือภพภูมิ
It is
ธรรมที่นอกเหนือธรรมเอง
Dhamma that
สิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองลูก มันไม่มีขอบเขต เรียกว่ามหาสุญญตานิพพาน
That's why
ว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง
Nibbana dissolve all.
ขั้นแรกก็เปิดก่อนสิอายตนะอย่าอยู่แค่อายตนะอินทรีย์อย่าอยู่แค่อินทรีย์ จิตอย่าอยู่แค่จิตให้เปิดดอกบัวต้องบานออก
A lotus has to bloom out.
ทุกอย่าง
Everything.
แล้วก็ไปเลย
And go on.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละเกื้อกูลกันดีนักช่วยเหลือกันดีนักสงเคราะห์กันดีนัก
In the best way.
สงเคราะห์กันไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละหลุดพ้นไปด้วยในตัวสงเคราะห์นั่นแหละ
Enlightenment.
เกื้อกูลกันดีนักไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละเกื้อกูลที่หลุดพ้นไปในตัวเกื้อกูลด้วย ไม่ต้องไปนั่งเจริญสติเจริญสมาธิเอาหรอกไอ้นั่นมันเป็นภพเป็นภูมิ ยังเอาใส่ตัวเองอยู่ยังไม่เป็นมหากรุณา
Meditation, mindfulness, that is
ทำไม่เคยเอาใครมีแต่ใครๆไปเอาทำ
not about grasping on Dhamma. Dhamma never grasp on
น่าอายไหมล่ะ
Only people that grasp on Dhamma should be
ขนาดไม่เอามันยังไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
not grasping, not about grasping on Dhamma.
อย่าให้มันเกิดวงจรสังสารวัฏขึ้นในจิต
Create the cycle of samsara.
วงจรสังสารวัฏที่เกิดขึ้นในจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเอา ตัวแรกเลย ดูเอาดูรู้เอารู้เห็นเอาเห็น
Grasping
สรรพสิ่งเอาสรรพสิ่ง มันเกิดขึ้นจากตัวเอาตัวแรกเลยวงจรของสังสารวัฏแห่งจิต
of grasping. That is
ดังนั้น
the origin of the cycle of samsara in the mind.
อย่าให้มันเป็น วงจรแห่งสังสารวัฏนี่
Let it be samsara.
ไม่ให้ไว
Just mind.
ทุกอย่างก็ไม่ให้เร็ว
Everything.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้เร็ว
Grasping, not grasping right away.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ให้ไว
Immediately.
แล้วก็พร้อมกันทุกอย่าง
Together with everything.
เนี่ย ส่งไปเลยลูกเนี่ยออกไปเอง
Let out.
ส่งสัญญาณการให้ออกสู่สังสวัสดิ์
Give the signal of
ปางเปิดโลกปางประทานพรนั่นแหละไม่ใช่ปางขอ
one gesture.
ปกติก็มือแหละจับเอากำเอา ตอนนี้ให้แบให้กับสังสวัสดิ์มันออกไปเองหรอกออกหมดตาก็ออกส่งสัญญาณออกไป เวลาองค์พุทธองค์มหาบารมีประทานพรเห็นไหมล่ะ
To your eyes.
ได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยผ่านออกไปได้หมด แต่สองมือก็บารมีก็ เต็มที่ให้หมดแหละอะไรๆก็ จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วมีเท่าไหร่ก็ให้หมดบารมีก็ให้หมด ถ้าบารมีเสียดายในบารมีก็เป็นกรรมทันทีเป็นวิบากทันที ก็วนเวียนอยู่กับบารมีแบบแคบๆนี่แหละ สวรรค์ติดสวรรค์พรหมติดพรหม มนุษย์ติดมนุษย์มนุษย์ติดอมนุษย์ก็วนเวียนอยู่แบบแคบๆ
Your parents. You are
ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันสละแม้กระทั่งตัวสละเองมันจึงจะนิพพานเป็น
Everything have to give up
และให้เป็นนิพพานโปรดสังสวัสดิ์ด้วยไม่ใช่นิพพานจากสังสวัสดิ์
Nibbana.
ดังนั้นจะนิพพานโปรดสังสวัสดิ์มันก็ต้องไปด้วยกันทุกอย่างทุกเรื่อง
Blessing
แต่นิพพานจากสังสวัสดิ์มันก็โปรดสังสวัสดิ์ไม่ได้เพราะมันจากกันแล้ว
From not
พอมันจากกันแล้วมันจะโปรดกันได้ยังไงเล่า
you can try to be away from
ต้องเป็นนิพพานโปรดด้วย
blessing.
ไปด้วยกัน มันจะได้จบช่วยกันไป
Together so that we can end together.
ไปแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปไปแบบไม่มีขอบเขตไป
Go on beyond all boundaries.
เปิดกว้างๆไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปบารมีหลั่งไหลออกไป
Out all parami.
อย่าเสียดายถ้าเสียดายมันไม่หลุดลูก
Don't afraid to lose the parami. Won't be liberated.